ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีตำนานเกี่ยวกับโทรศัพท์ปริศนาที่ทำให้คนในเมืองขนลุกอยู่เสมอ ทุกคืนเวลาบ่ายสามโมงเช้า จะมีโทรศัพท์มือถือที่ไม่มีหมายเลขโทรเข้ามายังบ้านของผู้ชาย นามว่า มาร์ค เสียงริงโทนแปลกประหลาดที่พูดซ้ำชื่อเขาทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว เริ่มแรกเมื่อมาร์คได้รับโทรศัพท์นั้น เขานึกว่าเป็นเรื่องตลก แต่เมื่อมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น เช่น สิ่งของในบ้านขยับไปมาโดยไม่มีเหตุผล และมีเสียงกระซิบที่ชัดเจนว่า มาร์ค มาร์ค เขาจึงเริ่มรู้สึกถึงสิ่งที่น่ากลัวอยู่เบื้องหลัง มาร์คตัดสินใจขอคำปรึกษาจากเพื่อน ซึ่งเป็นนักจิตวิทยา เพื่อนเขาบอกว่าบางทีอาจเป็นแค่ความเครียดจากการทำงาน หรืออาจจะเป็นการหลอนจากจิตใต้สมองของเขาเอง แต่ไม่ว่าจะยังไง ก็น่ากลัวเกินไปสำหรับเขา คืนหนึ่ง เขาตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวเมื่อเสียงโทรศัพท์ดังอีกครั้ง เขาหมายเจตนาไม่รับสาย แต่เสียงที่ตามมาล้านตัวกระซิบบอกว่า ถ้าไม่รับสาย ฉันจะมาเยี่ยม ด้วยความกลัวที่ท่วมท้น ในที่สุดเขากดรับสายด้วยมือที่สั่นเทา เสียงที่ปลายสายทำให้เขาหน้าซีด เหมือนมีเสียงบอกเล่าเรื่องราวความตายของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ถูกฆ่าในบ้านหลังนี้เมื่อหลายปีก่อน จากนั้นมาร์คเริ่มถูกตามหลอกหลอนด้วยภาพหลอนของผู้หญิงที่ปรากฏอยู่หน้าห้องนอนของเขาเวลาที่เขาหลับ เธอมีตาเหม่อลอย และยิ้มให้กับเขาอย่างน่าสยดสยอง เขาเริ่มเข้าใจว่าโทรศัพท์นั้นไม่ใช่เพียงแค่โทรศัพท์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของคำขอความช่วยเหลือจากวิญญาณที่ยังคงอยู่ มาร์คต้องตัดสินใจระหว่างหนีออกจากเมือง หรือช่วยทำให้วิญญาณที่ถูกทรมานนั้นได้หลุดพ้นจากความทุกข์ เมื่อเขาเลือกที่จะอยู่และทำพิธีเพื่อช่วยเธอ ความสยองขวัญที่ตามมาทำให้เขารู้ว่าบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เสียงจากโทรศัพท์ แต่คือความกลัวในจิตใจของเราเอง มีผู้เตือนถึง